ที่น้ำขิมเรือที่จอดอยู่ต่างรอให้พระสวดอวยพร ใกล้เข้าไปในฝั่ง จะเห็นพิธีพราหมณ์ดำเนินอยู่
จักรีวงศ์มหาราชและบรรดา วีรบุรุษถูกเชิญเข้ามารับเครื่องราชสักการะได้เยซีดะไฮสื่อหรือจะไฮยันเสือหรือไฮยันเสือข้าพุทธเจ้าซึ่งเป็นลูกหลานมนุษย์
ดอกไม้ไฟขับไล่วิญญาณอันชั่วร้าย พอได้สัญญาณเรือท้องแบนอันงุ่มง่ามก็ออกวิ่งอย่างเต็มที่ เป็นจุดที่เริ่มต้นแห่งการแสวงโชคบทใหม่ พอผมมองลงไปที่กองทัพเรือเหล่านี้ผมก็รู้สึกประหลาดใจ เรือได้ดูดน้ำทะเลขึ้นมาและก่อให้เกิดตะกอนขุ่นวงใหญ่ใต้ท้องเรือ เกิดอะไรขึ้นข้างใต้นั้นนะ ผมโทรลงไปบอกเรือคาลิปโซและบอกให้นักดำน้ำเตรียมพร้อม เจ้ามือยักษ์นี้ เจาะฉีกพื้นมหาสมุทร อสุรกายเหล็กซึ่งทั้งทึงและทำลาย เหมือนกับจะปอกเปลือกของโลกออก เครื่องจะดูดผิวโลกขึ้นไปโดยใช้ปั๊มกำลังสูง โคลนขุ่นคลักนี้ก็มีราคา เป็นแร่ชนิดหนึ่งซึ่งประเทศไทยมีมากคือดีบุก ซึ่งคนงานจะต้องล้างออกมาที่รางเอียงตรงนี้ ออกไซด์หนักที่ได้เรียกแคสซิเทอไรด์จะถูกเก็บเอาไว้ ของเสีย ก็จะถูกปล่อยกลับคืนสู่ท้องทะเลในรูปของน้ำเสียขุ่นคลักสีน้ำตาล ภายใต้นั้น มือยักษ์กำลังเจาะท้องของประเทศไทย ทุกหัวที่เจาะก่อให้เกิดการถล่มของผิวดิน ทำให้เป็นเหมือนกับถ้ำบนดิน และโคลนฟุ้งกระจายไปหมด ขณะที่โรงสีข้างบนเป็นสิบสิบ ถลุงแร่ที่ได้จากตะกอนในเวลาเดียวกันพื้นมหาสมุทรเต็มไปด้วยแร่ที่กำลังจะส่งขึ้นไป ไม่มีปลาปูหอยหรือว่าพืชใต้ทะเลจะรอดในภาวะอย่างนี้ได้ บนเรือกัปตันอัลเบิร์ตโฟโค ตรวจสอบถามความเสียหายที่เกิด